สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ วันนี้ถ่ายบรรยากาศยามเช้านะคะ พระจันทร์ก็อยู่โน่นนะคะทุกคน ไปทำงานเช่นเดิมเคยค่ะ รถเมล์ก็ไปแล้วนะคะ ไปค่ะพี่ๆเพื่อนๆไปทำงานด้วยกันค่ะ เสียงห่านนะคะ เยอะมาก วันนี้เขาก็ทำ ทางรถไฟนะคะทุกคน รถไฟวิ่งในเมือง ดูค่ะพี่ๆเพื่อนๆบรรยากาศ ปั่นจักรยาน วันนี้ลมนิ่งนะคะ ปั่นจักรยานก็เลยลม ดูค่ะห่านเยอะมาก อากาศก็ยังเย็นอยู่นะคะ แต่ว่าตอนกลางวัน เมื่อวานนี้ 19 องศา แต่ตอนเช้านี่ก็หนาวหมอกลงนะคะ พี่ๆเพื่อนๆดูค่ะ บรรยากาศนะคะ ตะวันขึ้น บรรยากาศยามเช้าค่ะดีมาก ทำไงได้ ทำงานนะคะ มีอะไรกินก็ เรา ความจนมันน่ากลัวค่ะพี่ๆ ดอกพุทรานี่ก็ ร่วงหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวก็มีลูกแล้วค่ะ ไม่ได้ลงคลิป2 วันไม่สบายค่ะ ก็ พี่ๆเพื่อนๆ ยามก็ทำงานค่ะ ดอกเชอรี่ เชอรี่ ดูดอกไม้ตรงนี้ค่ะ สวย สีสวย แต่ปีนี้ไม่สวยนะคะ ข้างทางเนี่ยเห็นไหมคะ เกาะกลาง ก็จะปลูกบ้านหมดแล้ว เอ้ย เอ้ย เพิ่งเบื่อนะคะ ไปทำงานด้วยกันค่ะ นะคะดอกไม้ สีสวย สีสันสวยงาม ชมดอกซากุระกันค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ที่นี่เขานิยมปลูกดอกไม้กันนะคะ สวยงามมาก นี่นะคะ อันนี้อยู่ข้างทางนะคะ เขาปลูกอยู่บ้านเขานั่นแหละ แต่กิ่งออกมา สวยมาก นะคะพี่ๆ สวยงาม สวยงามมากค่ะ ยามเช้านะคะ พี่ๆเพื่อนๆ นี่นะคะ สวยงาม สวยงามมากค่ะ ปีนี้เลยไม่ได้ไปเที่ยวดูทิวลิปเลยนะคะ สวนทิวลิปมีนะคะที่เดนมาร์กแต่ไม่ได้ไปนะคะ นี่ค่ะต้นแอปเปิลนะ ดอกให้ขาว อยู่เดนมาร์กก็คิดถึงเมืองไทย อยู่เมืองไทยแล้วก็คิดถึงเดนมาร์ก ทำงาน คิดถึงรายได้ ไปบ้านเราก็มีกำลังใจเนาะ จ่ายทุกวัน ซื้อกินทุกวันค่ะ สวยขึ้นทุกวันค่ะแต่ว่า ก็ยังทำงานมีรายได้เข้าเนาะ ต้นไม้ใบไม้ไม่นั่นเลยนะคะ ดูค่ะ เขาปลูกสวยงามในบ้าน อันนี้มันก็เหมือน kirsebær นะคะ kirsebær แบบ ดอกประดับ ดอกสวยงาม แต่ ซากุระจริงๆไม่รู้ว่า เป็นแบบไหนเนาะ หรือแบบนี้ก็ไม่รู้ เพราะว่า ไม่ได้ยกมือ มือฉันถือกล้องค่ะ <laughs> ขอโทษทีเห็นไหมคะพี่ๆเพื่อนๆใบไม้ออกแล้วนะคะ แตกแล้วดอกไม้เกาะกลางนี่ก็ จะร่วงโรยไปตามกาลเวลานะคะ ผักเสี้ยนก็เยอะนะคะที่เดนมาร์กพี่ๆเพื่อนๆ แต่ว่า ไม่ได้ไปเก็บ ผักเสี้ยนป่าเนาะที่เขาเรียกกันที่เขาเก็บกัน อ๋อ ดวงอีเกิ่งไปใส่นี่ วางหันยังเห็นดวงอีเกิ่งอยู่ ดูค่ะ สวยงาม พูดนะคะอีเกิ่ง นะ ตอนนี้ ใบไม้ก็แตกเขียวสวยงามค่ะ ตะวันขึ้นผิดทางนะคะ <laughs> เปลี่ยนไปแล้วแสงตะวัน นะคะ นี่ก็ ดวงจันทร์ กังหันลมดวงจันทร์ อันนี้ก็ ป่าไม้พระอาทิตย์กำลังจะขึ้น สวยงาม แสงสีทอง อยู่เมืองนอกตื่นก่อนพระอาทิตย์ขึ้นค่ะ <laughs> ทำงาน ห่านเขาก็ยังมา เข้าไปทั่วนะคะทุกคน เพราะว่าที่นี่เขาไม่ ไม่ไล่เขาไม่ตี ไปได้ทั่วประเทศ ที่บริษัทนี่ปลูกซากุระหกต้น หกต้นแปดต้นสวยงามมากค่ะพี่ๆเพื่อนๆนะคะ บรรยากาศสวยงามดอกไม้ใบไม้ผลิเดี๋ยวก็เข้าหน้าเห็ดแล้วค่ะ ก็ดูคลิปกัน ไม่รู้วันนี้ลูกไปไหนหรือเปล่า ก้อยกุ้งหรือเปล่า รอรถเมล์ เกาะกลางก็ยังมีดอกไม้อยู่ สวยงามบรรยากาศยามเช้า แม่พันธุ์ขอจบคลิปก่อนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ วันนี้ไม่ไปถึงที่ทำงานค่ะ อีกหน่อยเดียวก็ถึงแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณ 2,000 ซับนะคะ Thank you to everyone. Thank you for support my channel. Thank you so much.